อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะกรณีบรรพชนของเราอะค่ะ
ครับ
เสียชีวิตและอยู่ในช่วงระหว่างตรุษจีนเนี่ยค่ะเรามีวิธีการปฏิบัติยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ โดยประเพณีเขาจะเก็บศพไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็หลังม่วงเซียว
ค่ะ
แล้วถึงจะมาประกอบพิธีงานศพ
อืมค่ะอาจารย์และก่อนที่จะนำและไปเก็บศพไว้ที่ไหนคะอาจารย์
คือถ้าเมืองไทยก็จะเก็บศพไว้ที่วัด
ค่ะ
นะ โดยทั่วๆไปที่มีอยู่
ค่ะ
แต่มันก็โดยประเพณีถ้าอยู่ในเมืองจีน เขาจะมีคือครอบครัวใครครอบครัวเขา
ค่ะ
เขาจะจัดห้องขึ้นมาเก็บศพโดยเฉพาะ
อื
ก็
ม
มีเขาก็จะทำกันแบบนี้
อืม
หาห้องขึ้นมาห้องหนึ่ง แล้วกั้นให้เรียบร้อย แล้วก็มาเก็บศพ
ค่ะ
แล้วเวลาช่วงยังไม่จัดงาน ในช่วงที่เก็บศพอยู่ ทุกวันตอนเช้า เขาก็ต้องจัดข้าวปลาอาหารมาไหว้นะ
อืม
มาไหว้ทุกเช้าอ่ะ
ค่ะ
จนกว่าจะมีงาน
อืมแล้วเราต้องมีการบอกกล่าวกับทางญาติผู้ใหญ่เราก่อนไหมคะ
ทางคนตาย ครับ
ว่าเราจะขอจะไปทำพิธีหลังงานหลังวันม่วงเซียวอะค่ะ
คือโดยประเพณีเนี่ย เขาทุกคนจะรู้
ค่ะ
ว่าถ้าเกี่ยวกับงานศพ
ค่ะ
นะ ส่วนใหญ่ก็จะหลังวันเซียว ก็มาจัดงาน
อืม
จัดงานก็คือจัดสวดมนต์ให้กับคนตาย
ค่ะอาจารย์คะแล้วถ้าเกิดกรณีที่เสียก่อนวันตรุษจีนแต่ว่าก่อนสัก15วันแบบเนี้ยค่ะเราสามารถยังมีช่วงเวลาที่จัดงานได้
ครับ ถ้าในกรณีแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาจะดูว่าถึงตรุษจีนเนี่ยมันกี่วัน
ค่ะ
ตรุษจีนเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันไหว้เป็นต้นไป
ค่ะ
เพราะงั้นถึงวันไหว้กี่วัน
ค่ะ
พอถึงวันไหว้เขาก็จะจบณก่อนวันไหว้หนึ่ง
อืม
ก่อนวันไหว้หนึ่งวัน
ค่ะ
ก็จะนำไปบรรจุเลย
อ๋อ ก็สามารถจัดได้ถ้าเกิดยังไม่ถึงวันไหว้
ใช่เขาก็จะจัดแล้วก่อนไว้ 1 วัน ก็จบพิธี
ก็จะเป็นจุด
แล้วก็นำไปฝาก
ค่ะ อ๋อ และสมมติแล้วพอปกติการ หลังจากบรรจุแล้วฝังแล้วเนี่ยค่ะอาจารย์บางทีบางที่เขาจะมีประเพณีการที่จะต้องไว้ทุกข์กัน และมันอยู่ช่วงตรุษจีนพอดี เราปฏิบัติยังไงคะการไว้ทุกข์
คือเรื่องไว้ทุกข์เนี่ยนะ
ค่ะ
เรื่อง พอถึงตรุษจีนแล้วเนี่ย
ก็จะออกทุกข์ในวันบรรจุเลยใช่ไหมคะ
ถ้า ก็คือ หลังจากบรรจุแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
โดยประเพณีเขาออกทุกข์ได้หมด โดยทั่วๆไป
อ๋อ ค่ะ
พอหลังบรรจุก็จะออกทุกข์แล้ว
อืม
เพราะงั้น ถ้าบรรจุ ก่อนตรุษจีน
ค่ะ
พอบรรจุก็ออกทุกข์กันหมดละ
ค่ะ อ๋อ
เพราะงั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ